ใหม่ skin ปืน เอ เค รับฟรียกเซิร์ฟรีวิวใหม่ ตู้สุ่ม skin ปืนตู้ต่อไปวู้ฮู้ใหม่อีกแล้วกล่องแรมเพจใหม่อีกแล้วมีดหัวตัดโอ้โหโคตรจะเท่เลยวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับผมทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวอัปเดตใหม่ของเกม Garena FreeFire กันเลยนะครับนะวันนี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันนะครับผมนะทุกคนครับไปกันเลยครับผมโอเคครับผมอัปเดตแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ Rampage นั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูง Rampage นะฮะทุกคนครับโอ้โหชุดใหม่นี่บอกเลยว่าเท่จัดจ้าดนะครับนะแล้วก็อัปเดตเยอะแยะมากมายในวันนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวผม login ฟรีไปก่อน กล่องดวงใจมาเหอะโอ้ยโทเค็นอีกแล้ว อ่ะโอเคต่อไปก็น่าจะได้กล่องดวงใจแล้วแหละ <laughs> โอเคครับผมนะประมาณนี้นะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะ รับไปก่อนเออรับไป เอายังไม่ครบอีกเหรอเนี่ยโอ้เสียดายเลยทุกคนนะแต่ว่าเราแลกไปหมดแล้วดิใช่ไหม แลกไปหมดแล้วนะครับอันนี้เราแลกไปยังยังไม่แลกใช่ไหมแลกไป โอ้โห โคตรเท่เลยครับงอเป็นไง โอ้โห มียกล้อมอไซค์ด้วย เออเนาะ โอ้โห กราฟิกทำออกมาสวยนะ โอ้โหปัดโท เยี่ย อู้หูสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะสำหรับชุดสีขั้นสูงตัวใหม่นะ เออสวยงามแล้วก็มี skin รถบิ๊กฟุตนะครับสุดยอด สวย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 อยู่สวยอยู่นะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสีขั้นสูงตัวนี้ ใครยังไม่ได้จัดก็รีบมาจัดซะนะครับเพราะว่า pre-order สีขั้นสูงมันได้เป็นปืนจิ้วๆนะ แล้วก็อันนี้ท่าทางลัสโซนะครับ ท่าทางคาร์บอยควบม้านะครับอือฮึ แล้วก็กล่องดวงใจนะครับอืมสุดยอด แล้วก็ airboard นะครับ เฮ้ย airboard อันนี้ซีซั่นนี้สวยนะแล้วก็ผลึกแปลงร่างนะ ก็กระเป๋านะครับกระเป๋า เวลหนึ่งเวลสองเวลสามนะครับ มีร่มด้วยโอ้โหร่มสวยอ่ะรอบนี้สวยมากชุดผู้ชายป๊าดมันงามแต่สู สุดยอดสุดยอดนะครับอืมประมาณนี้นะครับทุกคนครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับ skin ปืนฟรีๆด้วยนั่นเองนะครับทุกคนครับก็สำหรับ skin ปืนที่จะได้รับฟรีนะครับทุกคนครับจะเป็นในส่วนของ skin ปืน เอ เค นั่นเองนะครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็น skin ปืน เอ เค อะไรนะครับทุกคนฮะไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับทุกคนนะกดเข้ามาพร้อมพี่เลยนะครับอันนี้เนี่ยรับได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับทุกคนเออก็เดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คอินรับอันนี้ก่อนเช็คอินรายวันก่อน นะฮะ โอเคมันก็จะเป็นตรงนี้นะทุกคนนะกดเข้ามาตามพี่เลยนะครับ ไปที่ตรงเดี๋ยวไม่ใช่ตรงนี้ไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ มาที่แลกไอเทมนะครับทุกคนนะแล้วก็กดที่ token rank นะครับ นี่เลยครับเป็น skin ปืนใหม่ล่าสุดนะครับผมนะ เอ เค สี่สิบเจ็ด Storm Whisper นะครับผมนะทุกคนครับก็คือแบบ skin ปืนตัวใหม่อ่ะทุกคนเอออันนี้เนี่ยแลกได้ฟรีนะครับดูดิเห็นไหม โอ้โห skin ปืนใหม่ครับแลกได้ฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับนะ โอ้ลายมันเท่มากนะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามี stat หรือเปล่านะครับนะส่วนมากของที่อยู่ใน token rank เนี่ย มันจะเป็นของที่ไม่ค่อยมี stat เท่าไหร่นะแต่ว่ามันเท่นะครับอือฮึ โอเคก็เดี๋ยวเราลองแลกมาแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วก็ไปดูด้วยนะว่า stat มันจะเท่หรือเปล่านะครับโอเคแลกเลยนะครับ เอ เค Storm Whisper นะครับเฮ้ย นี่ครับอือหือ เอ เค Storm Whisper ก็รับได้ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับนะใครที่มี token rank เหลือๆก็เอามาแลกได้นะครับส่วนใครไม่มีก็เก็บรีบๆเก็บซะแล้วก็เอามาแลกนะครับเพราะว่า มันเป็นของ rare นะครับ แลกได้ครั้งเดียวนะครับนะแลกปุ๊บก็ไม่สามารถแลกได้อีกเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามี stat หรือเปล่านะก็ไม่มี stat นะครับผมนะทุกคนก็เอาไว้ถือเท่ๆอย่างเดียวแล้วเนี่ยทุกคนดูจากทรงแล้วนะครับน่าจะเอาไว้ถือเท่ๆอย่างเดียวนะ เอ เค สี่สิบเจ็ด Storm Whisper นะครับในราคา เจ็ดพัน token rank นะครับทุกคนนะ เอาเป็นว่าใครยังไม่ได้แลกก็รีบไปแลกซะด้วยนะครับนะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดอัปเดต token rank season ต่อไปเนี่ย พวกของอะไรพวกนี้มันจะไม่มีให้แลกแล้วนะครับก็คือหมดแล้วหมดเลยนะเอาอันใหม่เข้ามาแทนอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นอะไรวะปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ใช่ปะ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง กับสกาใช่ไหมพี่ก็แลกไม่ทันนะเออมันก็ไปแล้วนะครับพี่ก็แลกไม่ทันก็อดนะครับ โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะให้ดูรีวิวคร่าวๆนะครับ ตอนถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครยังไม่ได้แลกรีบไปแลกซะนะครับตอนดูเต็มๆก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าฟรีนะครับของฟรีรับยกเซิร์ฟนะครับทุกคนครับโอเคครับผมอัปเดตต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของกล่องนั่นเองนะครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นกล่อง Rampage นะครับผมนะทุกคนครับนี่เลยนะครับก็กล่อง Rampage ตัวนี้นะครับผมนะภายในกล่องนี้เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าภายในกล่องนี้มีอะไรอยู่ข้างในนะครับทุกคนนะแต่ว่าให้ดูแค่กล่องแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับกล่อง Rampage นะครับมันก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็คือมันเป็นกล่อง Rampage อะเออ จะบอกยังไงดีล่ะทุกคนมันเป็นกล่อง Rampage นะครับกล่อง Rampage ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับภายในเนี่ยคิดว่าน่าจะมีของที่เกี่ยวกับ Rampage นะครับผมนะอาจจะเป็น มีดก็ได้นะครับมีดหัวตัดอันนี้นะทุกคนเออเอาเป็นว่า อืมยังไงดีล่ะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีดหัวตัดอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในกล่อง Rampage หรือเปล่านะทุกคนเอาเป็นว่า ยังหาคำตอบไม่ได้แล้วกันเอาเป็นว่ากล่อง Rampage ตัวนี้นะครับผมนะยังไม่รู้เหมือนกันนะครับนะส่วนวิธีการได้รับเนี่ยพี่ไปแปลมาแล้วนะทุกคนนะมันก็คืออะไรไม่รู้อ่ะทุกคนมันมันแปลมันมันไม่มีความหมายอ่ะทุกคนเออมันต้องเป็น มันต้องเป็นคนประเทศเขาเท่านั้นที่ถึงจะรู้นะว่ามันต้องทำอะไรนะอืมอันนี้ก็ เกี่ยวกับอ่านับ ไอ ดี นะครับผมนะก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับอ่า ไอ ดี เพื่อนหรือเปล่าแบบชวนเพื่อนกลับมาอะไรอย่างนี้ไหมนะครับผมนะก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นกล่องที่เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับผมนะแล้วก็ ภายในกล่องนี้มีอะไรนะครับทุกคนนะเออเอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไทยเข้ามานะครับผมนะพี่ก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนครับโอเคนะรู้สึกว่าเออ ไอตัวเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะทุกคนนะมันจะแจกมีดหัวตัดฟรีไปเลยทุกคนดูดิเห็นไหม เห็นไหมคือแบบเซิร์ฟนอกก็คือแบบว่าเออพี่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เอามาสักทีนะครับนี่เห็นไหม สำหรับมีดหัวตัดนะนี่ฮะเห็นไหมคือเซิร์ฟนอกนะครับมันได้รับฟรีนะครับนะเห็นไหมเพียงแค่เราจอยเข้าร่วมนะเข้าร่วมฝั่งไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบิงเกอร์หรือลูกศิษย์นะครับไอ้เจ้าตัวมีดหัวตัดตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในร้านค้าเห็นไหม มันจะอยู่ในร้านค้ารับวันสิ้นโลกให้เราแลกฟรีไปเลยนะครับซึ่ง ส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนาะไอชุดชุดซูเปอร์ไซย่าหรือว่าชุดไอ Bit of Death เนี่ยมันก็ ให้แลกถาวรนะครับอืมแต่ว่าชุด Bit of Death เซิร์ฟไทยไอเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแลกได้ยังไงนะครับอืมอันนี้ไม่มีข้อมูลนะครับอืมกระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้แหละ กระเป๋าที่จะได้รับฟรีกันนะเนาะ แล้วก็มีดอันนี้เนาะ อันนี้ก็น่าจะมีกิจกรรมให้รับฟรีที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับสำหรับมีดหัวตัดตัวนี้นะครับอือฮึโอเคครับผมทุกคนอัปเดตต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตู้สุ่ม skin ปืน Royal ตู้ใหม่นั่นเองนะครับหรือว่า Weapon Royale ตู้ใหม่ที่จะเข้ามาเซิร์ฟไทยของเราเร็วๆนี้นั่นเองนะครับทุกคนครับก็ยืนยันและนอนยันและตีลังกายันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสกาเลสเทเรโลมิสตาริโกนะครับหรือว่าสกาสไตรเกอร์ซีเกอร์ใช่ป่าวะไมสติเกอร์เออไมสไตไม่ใช่ไมสติเกอร์นะไมสไตซีเกอร์นะครับนี่เลยนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ไมสติกซีเกอร์นะครับสกานะครับมีสายฟ้าด้วยนะครับตามตัวนะฮะ สุดยอด ก็ น่าจะเข้ามาเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับสำหรับสกาตัวนี้นะครับทุกคนเออไม่ใช่เร็วๆนี้สิวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับผมนะทุกคนสกาเข้ามาแน่นอนนะครับนะส่วน stat ปืนสกานะครับผมนะจะเป็นในส่วนของทางด้านอัตราการยิงสองนะครับระยะหนึ่งนะครับแม่นยำบวกหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนครับนี่เลยครับเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้ความรู้สึกเหมือนปืนสกาจริงๆเลยนะครับทุกคนนะนี่ฮะเป็นปืนสกาแบบเริ่มต้นเลยแต่ว่ามีสายฟ้ามาในตัวแค่นั้นเองนะครับทุกคนนะนี่เลยเนาะ เวลาเราดูเต็มๆก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ สกาตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะ ตู้สุ่มสกาตู้ต่อไปนั่นเองนะครับนะ ก็คือจะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานะครับ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมนะถูกใจกันหรือเปล่าครับของฟรีรับได้ยกเซิร์ฟเวอร์วันนี้นะครับผมนะทุกคนนะก็คือ ถ้าเกิดใครชื่นชอบอัปเดตใหม่ล่าสุดของพี่นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวใครที่อยากรู้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับข้อแนะนำเลยคือต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนนะครับแล้วค่อยคอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันอย่าลืมไปแลกสกินปืนถาวรยกเซิร์ฟด้วยนะจ๊ะ